สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเมนูอาหารพื้นบ้านมาฝากกันอีกแล้วนะครับผม เมนูวันนี้ก็คือ แกงแคไก่ใส่จะค่าน เรามาดูเครื่องแกงกันครับผม เครื่องแกงวันนี้ก็จะเน้นไปทางผักนะครับ ก็จะมีผักมะไฮ ดอกแค ถั่วฝักยาว มะเขือเจ้าพระยา มะเขือพวง ใบมะกรูด มะระขี้นก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะค่านนะครับ จะค่านเป็นเครื่องเทศทางภาคเหนือนะครับ มีรสชาติเผ็ดนิดๆ มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศ และมีสรรพคุณทางยาช่วยแก้หอบหืด ขับลม ขับเสมหะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มจากขั้นตอนการเตรียมผักนะครับ ดอกแคเด็ดเอาก้านออกนะครับ แล้วก็ฉีก ถ้าใครไม่ชอบขมก็ให้เอาเกสรออกนะครับ แต่ส่วนมากแกงแคก็จะมีรสชาติขมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะมีผักมะไห่ด้วยนะครับ ผักมะไห่นะครับ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนนะครับ แช่น้ำพักไว้ก่อนนะครับ โดยเราจะแยกผักออกเป็น 2 ส่วนนะครับ คือส่วนที่สุกง่ายแล้วก็สุกยากนะครับ และส่วนที่สุกยากก็จะมีถั่วฝักยาว เด็ดให้เป็นท่อนพอดีคำนะครับ มะเขือพวงก็สุกยากนะครับ เด็ดและแยกใส่ไปกับถั่วฝักยาวเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะระขี้นกนะครับ มะระขี้นกผ่าสักหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะชอบใส่เป็นทั้งลูกเลยก็ได้นะครับ ทำตามแบบที่เราชอบเลยนะครับ ตามด้วยมะเขือเจ้าพระยานะครับ ฝานเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับผม หรือว่าใครจะชอบแบบเป็นชิ้นเหมือนแกงเขียวหวาน ก็สามารถทำได้นะครับ ผักก็เหมือนกันนะครับ ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็เจอหน่อไม้ที่เหลืออยู่นะครับ หน่อไม้ต้มนะครับ ก็เลยนำมาแกะใส่อีกสักหน่อยนะครับ ยิ่งถ้าได้เป็นหน่อหวายนะครับ จะเหมาะมากเลยนะครับผม แกงแคใส่หน่อหวายนะครับ เหมาะขนาด และก็มาถึงขั้นตอนของตัวเอกของเราในเมนูนี้นะครับ ก็คือจะค่านนะครับ ก็นำมาขูดเอาเปลือกออกนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเป็นท่อนนะครับ แล้วผ่าเป็นซีกเล็กๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในขั้นตอนการเตรียมผักสำหรับแกงแค ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการทำพริกแกงนะครับ ก็จะมีเครื่องพริกแกงทั่วๆไปนะครับ เริ่มจากตะไคร้ หอมแดง ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง ขมิ้นผง หรือใช้ขมิ้นสดก็ได้นะครับ เกลือ แล้วก็กะปิ เสร็จแล้วโขลกให้ละเอียดเลยนะครับผม พริกแกงละเอียดได้ที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วตั้งหม้อรอให้ร้อนนะครับ แล้วก็นำไก่ที่เราสับไว้ในตอนแรกนะครับ เอามาคั่วกับพริกแกงที่เราโขลกเสร็จเมื่อกี้นะครับผม นำมาคั่วรวนกับพริกแกงนะครับ ให้หอมๆนะครับ คั่วแค่พอให้หอมก็พอนะครับ ไม่ต้องให้ไก่สุกมากก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ล้างครกที่โขลกพริกแกงนะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รวนต่อไปนะครับรวนให้หอมนะครับ ทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่นะครับ ตอนนี้พริกแกงกับไก่ของเรานะครับ ก็หอมได้ที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเติมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่จะค่านลงไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมปิดฝาทิ้งไว้รอให้เดือดนะครับ กะเวลาพอให้ไก่เปื่อยนะครับ เมื่อไก่เปื่อยดีแล้วนะครับ ก็ใส่ผักลงไปได้เลยครับ เป็นผักที่สุกยากก่อนนะครับ ใส่ลงไปก่อนเป็นพวกมะเขือ ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือพวงนะครับ เสร็จแล้วปล่อยไว้ให้เดือดนะครับ รอให้ผักสุก เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักมะไห่กับดอกแคนะครับ จะใส่ลงไปทีหลังนะครับ ต้องรอให้มะเขือกับถั่วฝักยาวสุกซะก่อนนะครับ ไม่งั้นถ้าใส่พร้อมกันดอกแคกับผักมะไห่จะเปื่อยเกินไปนะครับ ไม่อร่อยนะครับ และถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆนะครับ ก็ใส่พริกขี้หนูลอยไปเป็นลูกโดดด้วยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสได้เลยนะครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลาสักนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าในพริกแกงของเรามีกะปิกับเกลืออยู่แล้วนะครับ เมื่อได้รสชาติตามต้องการแล้วนะครับ ผมถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือมะแขว่นนะครับ มะแขว่นจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ โขลกมะแขว่นพร้อมกับกระเทียมสดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แกงแคของเราก็หอมมากๆเลยนะครับ ยิ่งมาถึงตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่ใส่มะแขว่นลงไปนี่นะครับทำให้แกงแคได้กลิ่นมะแขว่นนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ น่ากินมากๆเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับแกงแคไก่ใส่จะค่าน พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อร่อยมาก มีกลิ่นหอมของมะแขว่นกับกลิ่นหอมของจะค่านนะครับลอยนำมาเลยนะครับ ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ รสชาติเผ็ดร้อน เข้มข้น ส่วนจักค่านนะครับ ก็จะมีรสชาติแบบซ่าๆปลาลิ้นนะครับ อยากให้ลองมากนะครับสำหรับเมนูนี้ อย่าลืมลองทำดูนะครับ แกงแคไก่ใส่จักค่าน อร่อยมาก